สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด เอกภาพของพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นับตั้งแต่สมัยอัครสาวกและตลอดเวลาต่อมาในธรรมประเพณี พระศาสนจักรอธิบายเอกภาพแผนการของพระเจ้าในพันธสัญญาทั้งสองโดยทฤษฎีเรื่องรูปแบบ ทฤษฎีนี้มองเห็นล่วงหน้าว่ากิจการที่เกิดขึ้นในพันธสัญญาเดิมนั้น พระเจ้าทรงบันดาลให้สำเร็จบริบูรณ์ในองค์พระบุตร ซึ่งทรงรับสภาพมนุษย์เมื่อเวลาที่กำหนดไว้มาถึง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ดังนั้น คริสตชนจึงอ่านพันธสัญญาเดิมโดยคำนึงถึงพระคริสตเจ้าที่ได้สิ้นพระชนม์และทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้ว การอ่านโดยคำนึงถึงรูปแบบเช่นนี้ เปิดเผยเนื้อหาที่ไม่มีวันเหือดแห้งของพันธสัญญาเดิม การอ่านเช่นนี้ต้องไม่ทำให้ลืมว่าพันธสัญญาเดิมยังรักษาคุณค่าการเปิดเผยของตน ดังที่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงย้ำถึงด้วย นอกจากนั้น พันธสัญญาใหม่ยังเรียกร้องให้เราอ่านโดยคำนึงถึงพันธสัญญาเดิมด้วย การสอนคำสอนคริสตศาสนาในสมัยแรกเริ่ม ก็อ้างถึงพันธสัญญาเดิมอยู่ตลอดเวลา ตามคำพังเพยโบราณ พันธสัญญาใหม่ซ่อนอยู่ในพันธสัญญาเดิม ขณะที่พันธสัญญาเดิมปรากฏชัดในพันธสัญญาใหม่ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ทฤษฎีเรื่องรูปแบบแสดงถึงพลังก้าวหน้าที่ทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จเป็นจริง เมื่อพระเจ้าจะทรงเป็นทุกสิ่งในทุกคน และดังนี้การที่ทรงเรียกบรรดาบรรพบุรุษและการอพยพออกจากอียิปต์ก็ไม่ได้สูญเสียคุณค่าของตนในแผนการของพระเจ้า เพราะเป็นเพียงขั้นตอนระหว่างกลางของแผนการนี้เท่านั้น พระคัมภีร์ในชีวิตของพระศาสนจักร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด มีพละกำลังและประสิทธิภาพมากมายในพระวาจาของพระเจ้า จนว่าพระวาจานั้นค้ำจุนและเป็นพลังของพระศาสนจักร เป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณและเป็นทานบริสุทธิ์ไม่มีวันเหือดแห้งของชีวิตฝ่ายวิญญาณสำหรับบุตรของพระศาสนจักร คริสตชนทุกคนต้องมีโอกาสเข้าถึงพระคัมภีร์ได้โดยสะดวก หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง การศึกษาพระคัมภีร์ต้องเป็นเสมือนวิญญาณของเทววิทยาศาสนบริการเกี่ยวกับพระวาจา ซึ่งหมายถึงการเทศสอนตามหน้าที่อภิบาลการสอนคำสอน และการอบรมตามนัยยะพระคริสตธรรมทุกอย่าง ซึ่งมีการเทศในมิสซาเป็นส่วนสำคัญอย่างพิเศษนั้นต้องได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างดีและเจริญเติบโตอย่างศักดิ์สิทธิ์อาศัยพระวาจาจากพระคัมภีร์นั่นเอง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม พระศาสนจักรขอเตือนอย่างหนักแน่นเป็นพิเศษ ให้คริสตชนทุกคนอ่านพระคัมภีร์บ่อยๆเพื่อจะได้เรียนรู้ความรู้ล้ำเลิศถึงพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะการไม่รู้จักพระคัมภีร์คือการไม่รู้จักพระคริสต์เจ้า สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ พระคัมภีร์ทั้งหมดเป็นหนังสือเล่มเดียว และหนังสือเล่มเดียวนี้ก็คือพระคริสตเจ้า เพราะพระคัมภีร์ทั้งหมดกล่าวถึงพระคริสตเจ้า และพระคัมภีร์ทั้งหมดสำเร็จเป็นจริงในพระคริสตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า พระคัมภีร์บรรจุพระวาจาของพระเจ้า และเนื่องด้วยพระคัมภีร์เขียนขึ้นโดยการดลใจของพระเจ้าจึงเป็นพระวาจาของพระเจ้าอย่างแท้จริง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบหก พระเจ้าทรงเป็นผู้นิพนธ์พระคัมภีร์โดยทรงดลใจผู้นิพนธ์ที่เป็นมนุษย์ พระองค์ทรงทำงานในตัวเขาและทรงใช้เขา จึงทำให้ข้อเขียนของเขาสอนความจริงที่ช่วยให้รอดพ้นโดยไม่มีความผิดหลง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด การอธิบายความหมายพระคัมภีร์ที่ได้รับการดลใจ ก่อนอื่นต้องคำนึงถึงความจริงที่พระเจ้าทรงประสงค์เปิดเผยโดยผู้นิพนธ์พระคัมภีร์ เพื่อความรอดพ้นของเรา เราจะเข้าใจสิ่งที่มาจากพระจิตเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ ก็โดยอาศัยการกระทำของพระจิตเจ้าเท่านั้น หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด พระศาสนจักรรับรองและให้ความเคารพนับถือต่อหนังสือ สี่สิบหก ฉบับของพันธสัญญาเดิม และ ยี่สิบเจ็ด ฉบับของพันธสัญญาใหม่ ว่าเป็นหนังสือที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า พระวรสารสี่ฉบับมีความสำคัญที่สุด เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นศูนย์กลางของพระวรสาร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบ เอกภาพของพันธสัญญาทั้งสองสืบเนื่องมาจากเอกภาพของแผนการและการเปิดเผยของพระเจ้า พันธสัญญาเดิมเตรียมพันธสัญญาใหม่ ซึ่งทำให้พันธสัญญาเดิมสมบูรณ์ พันธสัญญาทั้งสองช่วยอธิบายกัน พันธสัญญาทั้งสองเป็นพระวาจาแท้จริงของพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด พระศาสนจักรแสดงความเคารพต่อพระคัมภีร์เสมอมา เช่นเดียวกับที่แสดงความเคารพต่อพระกายของพระคริสตเจ้า ทั้งสองสิ่งนี้หล่อเลี้ยงและควบคุมชีวิตคริสตชนทั้งหมด พระวาจาของพระองค์เป็นโคมส่องทางของข้าพเจ้า เป็นแสงสว่างส่องทางเดินให้ข้าพเจ้า
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า